สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ 12 เรื่องราวในเดือนมิถุนายนของคนที่เกิดปีมะแมนะคะมะแมใช่ไหม ใช่ <laughs> คนที่เกิดปีมะแมนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ พระทักษะนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ 12 เรื่องราวในเดือนมิถุนายนนะคะ
ปีมะแมนะคะ 2เรื่องราว ไพ่ใบแรก 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12
ไพ่ใต้สำรับนะคะ ไพ่ใต้สำรับ คู่แท้นะคะ ความรักโดดเด่นมากในเดือนมิถุนายนนะคะ ไพ่คู่แท้รักแท้นะคะ ใครรอคอยลอยคอความรักอยู่มีเกณฑ์ความรักเดินทางมาหาในเดือน มิถุนายนนี้นะคะ มิตรแท้มิตรดีความสุขความสมหวังนะคะ ว้าวดีจังเลย ไพ่ใต้สำรับมาก็ดีแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดู 12 เรื่องราวในเดือนมิถุนายนนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ พระขันธกุมารนะคะ เหมือนการกลับไปเกิดใหม่ <laughs> ไม่ใช่ เหมือนการกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนะคะ ไพ่พระขันธกุมารนะคะ บางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะมีการเริ่มต้นทำโดยที่คุณไม่มีประสบการณ์แต่คุณมีความสามารถนะคะ บางคนนี่แบบโอ้โห เหนื่อยมาตั้งแต่เด็กก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะ หรือบางคนเนี่ย มันเหมือนการกำลังแบบ เริ่มต้นใหม่บางสิ่งบางอย่างอีกครั้ง หรือกำลังเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในสิ่งที่แบบเหมือนเราไม่เคยทำมาก่อน ประมาณนั้นเลยนะ หรือ เด็กนะคะ ถ้าเราหรือนานเหลือเกิน ถ้าเราจะพูดถึงความรักนะคะ มีเกณฑ์ที่คนที่จะมีอายุน้อยกว่าเข้ามาก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ต่อไปเรื่องที่2ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยตกกันเงินนะคะ เรื่องที่2เนี่ยเรื่องเงิน ช่วงนี้เงินจะไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะ เงินมันจะแบบจะอยู่คนอื่นซะมากกว่าก็เป็นไปได้นะ มันไม่ค่อยเสถียรนะการเงินนะคะ แต่คุณมีครอบครัวคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือดูแลนะคะ การเงินเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนช่วยเหลือนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ต้องห่วง ต่อไปนี่ไง พระพิฆเนศทรงหนูนะคะ ความรักความอบอุ่นของครอบครัว ครอบครัวดี ครอบครัวใหญ่ ความรักรักกันดีนะคะ โอ้โห มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จกับครอบครัว ธุรกิจครอบครัวโดดเด่นมากนะ โอ้ ครอบครัวใหญ่อยู่บ้านแล้วมีความสุข ดีมากนะคะ เป็นแบบครอบครัวดีนะคะ ต่อไปเลย พระแม่ลักษมีนะคะ โชคลาภเงินทอง ความสำเร็จ จริงๆมีความสำเร็จด้วยนะ ใครอยากทำอะไรแล้วใช้บ้านเป็นธุรกิจนี่ดีมากนะคะ แล้วก็พระแม่ลักษมีมานะคะ เงินทองจะไหลมาเทมาโดยเฉพาะมาจากพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ จะมีเงินมาหรือก็มีเกณฑ์เหมือนกันที่ คุณจะต้องให้เงินกับพ่อแม่ญาติพี่น้อง แต่ว่า คือลักษณะว่าถ้าคุณดูแลพระในบ้านอะเหมือนยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ ประมาณนี้เลยเนาะความสำเร็จมาแล้วนะคะ โอกาสดีๆทางการเงิน ยิ่งคุณเป็นคนกตัญญูจะดีมากนะคะต่อไปสัจธรรมนะคะเรื่องที่5สัจธรรมบุตรบริวารเพื่อนฝูงมิตรสหายบริวารของคุณนะคะก็ต้อง ยังไงดีล่ะมีการพัฒนาคุณจะรู้ตื่นรู้เข้าถึงคบคนเป็น ดูคนออกนะคะประมาณนี้เลยเพราะฉะนั้นใช้เซนส์ของตัวเองนะคะคุณจะดูคนเป็นดูคนออกคบ เลือกคบนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนโอ้ดีจังนะคะเหมือนตื่นรู้อะเหมือนประสบการณ์มันสอนคุณในการคบหาคนนะคะต่อไปเรื่อง อุปสรรคพระวิษณุกรรมแต่ว่า บ้านเป็นอุปสรรคนะคะช่วงนี้ถ้าใครอยากโยกย้ายบ้านหรือว่าซ่อมแซมบ้าน ปลูกบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะยากสักนิดนึงนะคะมันต้องเหนื่อยมันดูแบบ ดูเหมือนเป็นอุปสรรคมีอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างโดยเฉพาะเรื่องเงิน อยากทำแต่ว่าเงินมันตึงอยู่ก็ยากสักหน่อยนะคะรอค่ะรอโอกาสดีๆรอของขวัญที่คนอื่นจะหยิบยื่นมาให้ที่เกี่ยวกับบ้านและความสำเร็จนะคะ ต่อไปนะคะเรื่องที่7พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะพระนารายณ์ทรงสุบรรณคู่ครองคนรักนะคะใครที่เป็นโสด คนเป็นโสดมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่หรือมีตัวเลือกเข้ามาให้คุณถึง2คนผู้ใหญ่และ คนที่มีอายุมากกว่าและคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะก็อาจจะเป็นตัวเลือกหรือเข้ามาแล้วแบบ คบกันแบบมีข้อตกลงก็เป็นไปได้ด้วยนะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะมีเกณฑ์ได้บุตรหรือมีเกณฑ์ได้ของขวัญ แต่ว่าในบางคู่ที่มีปัญหากันอยู่อาจจะมีเกณฑ์ที่แบบต่างคนต่างบินก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เกี่ยวกับทรัพย์สินหรือเกี่ยวกับราชการหรือเกี่ยวกับเอกสารนะโดดเด่นมากเกี่ยวกับคู่ครองนะคะก็อย่างที่บอกเลยอาจจะมีการแบบ ต้องแบ่งทรัพย์สินก็เป็นไปได้ด้วยสำหรับคนที่มีปัญหานะคะต่อไปนะคะเรื่องที่8นะคะพระศิวะช่วงนี้ต้อง ควบคุมอารมณ์นะคะอารมณ์คุณจะขึ้นลงง่ายมากนะคะระมัดระวังเนาะแล้วก็ระมัดระวัง เกี่ยวกับ โรคที่แบบ ค่อนข้างใหญ่นิดนึงอาจจะแบบโรคมะเร็งหรือว่าการผ่าตัดอะไรที่แบบพอถ้าเป็นอะไรพวกนี้แล้วจะยืดเยื้อยาวนานนะคะแล้วแต่มันเป็นผลมาจากแบบ ทำงานหนักนะคะช่วงนี้ก็พยายามอย่าทำงานหนักหรือหักโหมจนเกินไปนะคะพักผ่อนแล้วก็รักษาสุขภาพก็ดีหมั่นออกกำลังกายเยอะๆด้วยนะคะหมั่นนั่งสมาธิด้วยก็ดีนะคะหมั่นนั่งสมาธิหมั่นปฏิบัติคือทุ่มเทงานเกินไปจนไม่ดูแลสุขภาพก็เป็นไปได้ก็รักษาสุขภาพหมั่นออกกำลังกายนะคะ อ่ะต่อไปไพ่ใบที่ 9 เรื่องที่ 9 นะคะ เทพธิดาแมงป่องนะคะ ความตึงเครียดวิตกกังวลหวาดระแวงเงินตึงมือนะคะ ก็ปล่อยวางนะคะ อะไรปล่อยได้อะไรปล่อยได้ก็ปล่อยนะคะ อย่าถืออย่ายึดติด อย่าถือติด อย่าถือมันไว้ ไม่งั้นคุณจะเครียดปวดหัวเลยทีเดียวนะคะ ประมาณนี้เนาะ เรื่องการเงินก็เข้าใจนะคะว่ามันเข้าไวออกไวหรือว่าการเงินช่วงนี้มันไม่ค่อยเสถียรมันต้องเหนื่อยแบบโอ้โหเหนื่อยมากเลยกว่าจะได้เงินมา ก็เป็นไปได้แต่ว่าถ้าคุณปล่อยวางคุณทำใจได้ เดี๋ยวมันจะมีทางหรือของความเหนื่อยยากของคุณนั้นมันจะมีของขวัญเข้ามาให้นะคะ ก็ ทำใจให้สบายหมั่นนั่งสมาธิว่าไพ่เกี่ยวกับนั่งสมาธิหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้น3ใบเลยทีเดียวนะคะ ก็มานั่งสมาธิสร้างบารมีให้ตัวเองแล้วจะดีนะคะ ต่อไปท้าววิริว6เรื่องที่10การงานนะคะความมั่นคงการวางหลักปักฐานนะคะ ใครรองานอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้งานที่มีความมั่นคงที่คุณสามารถ เป็นหลักได้งานหลักได้นะคะ หรือบางคน ด้วยความที่ไพ่พระขันธุกุมารมา ก็เกี่ยวด้วยว่าคุณจะได้งานใหม่ที่เข้าไปเริ่มที่ไม่มีประสบการณ์ แต่ว่ามันจะเป็นงานที่คุณจะทำได้ยาวนานแล้วก็เป็นงานหลักนะคะ ส่วนคนที่มีงานอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ทำตำแหน่งที่คุณไม่เคยทำนะคะ มีเกณฑ์โยกย้ายหรือถ้าอยากสร้างธุรกิจมันก็มีเกณฑ์ทำได้เหมือนกันนะคะ คือแบบงานใหญ่งานช้างหรือสิ่งที่คุณแบบ คิดไว้นานแล้วที่อยากทำก็มีเกณฑ์จะมีโอกาสเข้ามาให้คุณได้ทำนะคะ จะเป็นการสร้างเนื้อสร้างตัวหรือวางหลักปักฐานที่จะได้เริ่มทำบางสิ่งบางอย่างในเดือนมิถุนายนนะคะ ต่อไปเทพ ต่อไปนะคะ ชื่อเสียงนะคะ เรื่องที่ 11 พระพิรุณนะคะ พระพิรุณแต่คุณต้องใช้เวลานะคะ มันจะมีโอกาสเข้ามาโอกาสดีๆ โอกาสใหญ่ๆ ที่จะเข้ามาในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ วาจาวาทศิลป์ดี การค้าการขายดีนะคะ เกณฑ์เดินทางโดดเด่นมากโดยเฉพาะต่างประเทศหรือทำงานออนไลน์จะโดดเด่นมากนะคะ แต่ว่าต้องใช้เวลาหรือรอจังหวะเวลานะคะ บางสิ่งบางอย่างต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่าคิดว่า ทำปุ๊บแล้วจะประสบความสำเร็จเลยนะคะ ก็ไม่ถึงขนาดนั้น คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อย คุณอาจจะต้องสู้ ทุกอย่างมันจะค่อยๆโตเหมือนการปลูกต้นไม้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ใจเย็นๆแล้วจะประสบความสำเร็จดีมากนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายเรื่องที่ 12 พระเกศมงคล พระเกศมงคลคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในทุกด้านนะคะ อย่างไรแล้วคุณจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเมตตาเกณฑ์ต่างประเทศเกณฑ์เดินทางโดดเด่นมากในช่วงนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ เหมือนดวงเปิดอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยหนุนนำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะคอยช่วยเหลือนะคะเพราะฉะนั้นก็หมั่นปฏิบัติสร้างบุญสร้างบารมีแล้วจะประสบความสำเร็จนะคะ กินมังกินเจในวันพระก็ดีนะคะขอพร <laughs> นั่งสมาธิไหว้พระขอพรนะคะพระเกศมงคลคือพญานาคนะเนี่ยตัวเบิ่มเลย พญานาคมานะคะใครที่ไปขอพญานาคไว้นี่ประสบความสำเร็จนะเงินทองความสำเร็จมาแล้วนะคะพระพิฆเนศ ใครใส่มูนะคะ พญานาคพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีพระศิวะมานะคะก็ขอพรได้นะคะพญาครุฑก็ได้นะคะใครทำงานราชการนะคะพญาครุฑพญานาคเนาะอ่ะต่อไปเดี๋ยวจะเปิดเพิ่มให้3ใบนะคะ อีก3ใบจะเป็นอย่างไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่พบในไพ่พรหมญาณนะคะอวยพรอวยชัยด้วยนะคะครูบาอาจารย์นะคะ ขอไพ่3ใบนะคะจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณอีกเป็นไพ่สรุป3ใบนะคะ ขอไพ่สรุป3ใบเนาะ อ่ะ1ใบท้าวเวสสุวรรณนะคะหล่นมาเองเลยความมั่นคงมั่งคั่งในอนาคตนะคะ ช่วงเดือนมิถุนายนเป็นช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะอดทนลุยสู้ขยันอนาคตข้างหน้ารวยแน่นอนค่ะท้าวเวสสุวรรณนะคะ ไพ่ใบที่2พระแม่อุมาไม่ว่าปัญหาใดงานใหญ่งานโตงานช้างปัญหาใดภาระใดคุณจะเอาอยู่หมดในทุกเรื่องนะคะลุยสู้นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะเทพเสานะคะปัญหามีไว้ให้คุณแก้ไขอุปสรรคมีไว้ให้คุณแก้ไขนะคะทุกอย่างต้องพิสูจน์ตัวตนนะคะคือมันต้องก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จช่วงนี้ทำอะไรด้วยความสุขุมรอบคอบและจะประสบความสำเร็จดีนะคะและนี่คือ12เรื่องราวในเดือนมิถุนายนก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ